สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ Focus2550 Minecraft นะทุกคน และตอนนี้เราก็อยู่กันใน map oneblock กันนั่นเอง แต่ก่อนที่จะไปเริ่มคลิปนะครับ ทุกคนฟัง ชัดเจนไหมทุกคนใช่ ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงคืน12ทุกคน ร้องแบบดังเวอร์ โอเคทุกคนวันนี้เราจะมาทำอะไรแบบมันค้าง ช่วยด้วย วันนี้เราจะมาทำอะไรทุกคน ก็ตามหน้าปกคลิปมาแล้วทุกคน หน้าปกคลิปก็ดูมาแล้วทุกคน หน้าปกคลิปผมยังคิดไม่ออกเลยตอนนี้ ทุกคนขออีกพูดอีกอย่างหนึ่ง เนี่ยความเป็นจริง อันนี้คือเที่ยงคืน12ใช่ไหม รู้ไหมทุกคนกว่าที่ผมจะเริ่มอ่านเนี่ย ผมใช้เวลา10นาทีในการ เอาแอปนี้กลับมาก็คือกดอัดแล้วแอปนี้และไอ้เนี่ยไอ้วงกลมเนี่ยมันไม่อยู่อ่ะ เลยต้องกดอันนี้แล้วก็ เพื่อไปเอามา2รอบอันนี้เนี่ย อันนี้คือรอบที่3ทุกคนมันอยู่ในรอบที่3ก็เสียเวลาพอสมควรนะ ผมไม่รู้เพราะอะไร เก็บข้าวแป๊บ ฟาร์มนี้ก็ใช้ได้อยู่ทุกคนให้ผลผลิตเยอะดี แป๊บปลูกแป๊บ โตพอดีเลย ปลูกตรงไหนต่อดี แบบนี้แล้วกันเนาะทุกคน โอเคนี่ทุกคน เห็นนี่ไหม ไข่ไก่เรามาลองเสี่ยงกาชา เสี่ยงดวงดีกว่า ไม่ได้ มันมีโอกาส1ใน7หรือ1ใน8นะไข่ไก่ น่าจะ1ใน8 โอ้โห อันนั้นเลย ค้าง แย่ได้แค่ตัวเดียว เฮ้ยได้โอกาสสุ่มใหม่ โอกาสสุ่มใหม่ ไม่ โอเคทุกคน อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าผมทำอะไรไปแล้วบ้าง อุ้ย เกือบตก คือทำไปแล้วแต่ไม่ได้อัดคลิปนะทุกคนนี่ ผมถึงเฟสใหม่แล้วผมก็เลยลองสร้างแบบที่ขุดใหม่ที่มัน safe กว่าเดิมนะทุกคน แล้วก็ประหยัดแรงผมกว่าเดิมเนาะ แล้วก็ขยายเกาะตรงนี้ไปนิดนึง เอาวัวเห็ดไว้ตรงนี้จะได้ตักอาหารได้ อันนี้ก็คือจัดของเป็นระเบียบขึ้นนิดนึงแล้วทุกคนเนี่ย ผมทำการจัดของให้เป็นระเบียบแล้ว แล้วแต่ชามที่ผมหายไปไหน นี่ ผมก็ได้จัดของให้เป็นระเบียบแล้วนะทุกคนนิดนึง ก็ถ้าหาก็หาง่ายหน่อย นิดนึงพอ แล้วก็หญ้าพวกนี้มันก็แพร่ไปตรงนู้นแล้ว แล้วนี่ผมก็ถึงเฟสใหม่ที่ผมบอกเลย เฟสใหม่นี้ก็คือเฟสทะเลทรายทุกคน นี่ นะ เห็นทรายไหมใช่ และผมได้กระบองเพชรมาจากไหนเหรอ ผมได้กระบองเพชรมาจาก การขุดไปเรื่อยๆแหละ ใช่ การขุดไปเรื่อยๆ แล้วพวกสัตว์ผมก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้กันหมดแล้ว ยกเว้น วัวเห็ด ผมจะได้ตักอาหารได้สะดวก คือฟาร์มสัตว์นี้เป็นฟาร์มสัตว์ชั่วคราวเหมือนกับฟาร์มข้าวชั่วคราวอยู่ทุกคน คือต้องรอให้ผมแบบขยันแล้วขยายเกาะให้ใหญ่กว่านี้ก่อน ผมจะได้สร้างแบบฟาร์มสัตว์จริงๆ แล้วมีทรัพยากรมากกว่านี้หน่อยนิดนึง จะได้สร้างฟาร์มสัตว์แบบสวยๆเลย ส่วนกระบองเพชรผมก็ไม่รู้จะเอามาทำอะไร แต่ก็ปลูกไว้เผื่อใช้ ส่วนเจ้าแกะสีเทาตัวนี้มันก็เกิดเองตามธรรมชาติเนาะ เพราะว่าพื้นหญ้ามันมีสีเขียว มันก็มีโอกาสเกิดของมันแหละ ส่วนเครื่องเนี่ย เอาโทษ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  ส่วนที่ปั๊มหินก็ยังไม่ได้เอาออกนะ มันรู้สึกเกะกะเนาะ เดี๋ยวหาที่ไว้ คือไอ้เฟสเนี้ยก็คือผมทำคลิปไปแล้วแต่ก็ไม่ได้อัด ความเป็นจริงผมอัดแหละ แต่ผมคิดว่า ลบออกดีกว่ามันไม่ดี ใช่ มันไม่ดี เพราะว่าผมเอามือปิด ไม่ได้เอามือปิดลำโพงดิ เรียกไงว่าพูดเสียงเบาอะครับทุกคน ใช่ ตอนนั้นพูดเสียงเบา ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้ก็พูดเสียงเบาหรือเปล่า ที่เงียบๆไม่ใช่นะทุกคน รอให้รถมันผ่านไป โอเค เฟสทรายเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ค้าง มีเสียงไหม นิดนึง นิดนึง อย่างทุกคนผมลืมว่าผมบอกไปยัง ผมตายใช่ไหม ผมลืม ผมบอกไปยัง ผมบอกใน EP ผมบอกไปยังนะ ผมขอบอกว่าผมตายไปแล้วทุกคน ใช่ ผมไม่รู้ผมบอกไปยัง ตายนานแล้วทุกคนไม่เป็นไรหรอก อะไรอ่ะ ทุกคนมาลุ้นกันมันคืออะไร หนึ่ง สอง สาม กระดูกกับกรงสปาสเกเลตัน ผมรู้แล้วคลิปต่อไปทำอะไรดี รู้แล้ว หรือจะเอาคลิปนี้เลยไหม คลิปนี้เลยไหมให้มันมีอะไรทำนิดหน่อย นอกจากนั่งขุด เอาไหม ผมว่าน่าสนใจอยู่นะ โอเคทุกคน ไหนๆผมก็พูดแบบนี้แล้ว ทำเลยดีกว่า ไหนๆก็ได้กรง spawn แต่กรงสปา เก็บกรง spawn monster ไว้ใช้ดีป่ะ เพื่อแบบมีตัวอะไรดีอย่างเงี้ย เดี๋ยว เขาให้ไข่ skeleton มาใช่ไหม skeleton มัน drop กระดูกกับลูกธนู แล้วก็มีโอกาส drop เกราะนิดนึง จะเอากรง spawn ไปใช้กับ skeleton เลยดีไหมอะ เก็บไว้ทุกคนเก็บไว้เก็บไว้ดีกว่าผมขอเก็บไว้สักนิดนึงเผื่อผมขุดแล้วผมเจออันอื่น ตอนแรกอาจจะได้ทำนี้แล้วแต่ผมรู้สึกเสียดาย เพราะว่าเผื่อมันให้แค่กรงเดียวแล้วมันไม่มีให้อีกไง ตอนนี้ก็สะสมบล็อกไปก่อนสะสมบล็อกด้วยการสร้างไปก่อนอุ้ย TNT เอา TNT ไปสร้างอุ้ยสนุกเลย creeper ถ้า creeper มาแล้วพลาดนิดนึงตู้มกลายเป็น Google Crunch แล้วสำหรับคนที่กำลังรอดู Minecraft ชีวิตรอดธรรมดาทุกคน ก็คือผมกำลังทำอยู่นะแต่มันเป็นฟาร์มที่ใหญ่มากผมเลยจะใช้การพากย์เสียงเอาเพราะว่า คลิปที่ผมทำเนี่ยเป็นฟาร์มที่ใหญ่มากใน Minecraft ชีวิตรอดธรรมดาทุกคนเป็นฟาร์มที่ค่อนข้างใหญ่ ซึ่งคลิปเดียวมันไม่เสร็จใช้เวลามันต้องใช้เวลาแบบ หลายคลิปมากอุ้ยอุ้ย ได้อีกหีบหนึ่งแล้ว พูดให้หมดก่อนแล้วกันค่อยเปิดหีบ ใช้เวลาทำหลายวันมากทุกคน เพราะนี่มันเป็นฟาร์มที่ใหญ่ สวัสดีแกะ เอาเขาให้น้ำอีกถังหนึ่งเรามาด้วย แต่เราก็มีแล้วเขาให้กระบองเพชร นั่นน้ำฟรีตั้งถังหนึ่งเนี่ย คือผมกำลังทำ Minecraft ชีวิตรอดธรรมดาอยู่มันเป็นฟาร์มที่ใหญ่ ทุกคนลองรอซิผมกำลังทำฟาร์มอะไร ผมให้เวลาคิดสักแป๊บนึงทุกคน สัก3วิ 1 2 2.5 2.9 3ผมกำลังจะทำฟาร์ม ไม่บอกดีกว่าเอ้ยบอกดีกว่า ฟาร์มมันเรียกฟาร์มอะไรนะฟาร์ม guardian ใช่ ผมกำลังจะทำฟาร์ม guardian อยู่ทุกคนให้มันเสร็จ ความเป็นจริงอ่ะมันควรเสร็จเร็วกว่านี้แต่มันไม่เสร็จเลยเพราะอะไร เพราะผมเอาเวลาเนี้ยไปเล่นอย่างอื่นผมเอาเวลาเนี้ยไปเล่นอะไรบ้างนะ ไปเล่น RV แล้วก็ Pet Simulator X อ่ะ Roblox Pet Simulator X อะทุกคน ใช่ ทำให้ไม่ค่อยมีเวลาเล่น Minecraft แล้วเท่าไหร่ ท่านถามว่าตอนนี้ฟาร์มไปถึงไหนแล้วหรอก็จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วทุกคนฟาร์ม guardian อ่ะใกล้จะเสร็จแล้ว โอเคมาขุดต่อที่ขุดจะพังแล้วจ้า โอเคงั้นทุกคนงั้นก็ตัดภาพกันไปยาวๆแล้วกัน อุตส่าห์ดีใจ ที pickaxe จะพังแล้ว จะพังไหม จะพังแล้วทุกคนจะพังแล้ว เย่แตก ไหนดูซิว่าเราได้อะไรนะบ้าง รองเท้าเหล็กผมยังไม่พังนะ ก็ใส่ฝึกก่อน อันนี้มาทำอะไร ตกแต่งเหรอ คืออันนี้ผมสามารถทำเป็นไม้ stick ได้นะ ทำได้ดีไหม ประหยัดทรัพยากรดี ไม้ stick ฉุกเฉิน อุ้ย กระบองเพชรโตแล้ว แล้วเขาก็ให้กระบองเพชรเรามาอีก4ต้นนะทุกเอ้ย ให้มา3ต้น แต่ผมเก็บจนกลายเป็น4 สติ๊กฉุกเฉิน โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ได้ stick มาเป็นจำนวนหนึ่งทุกคน stick ฉุกเฉิน มา stick ฉุกเฉิน โอเค แล้วก็ถ้วยซุปไม่เกี่ยว เม็ดข้าวไม่เกี่ยว เพิ่งเก็บมา แล้วก็ lapis แล้วก็ redstone จากนั้นก็ กรง spawn แล้วก็ไข่ skeleton แล้วก็กระดูกจำนวนมาก ว่าแต่เราจะกระดูกมาทำอะไร นั่นสิ ปลูกข้าวนี่เหรอ ไม่น่าใช่มั้ง ผมว่าเขาให้เรามาใส่กับพืชได้แต่เรามีวัวเห็ดแล้วไง เขาให้เรามาทำอะไร มันต้องมีประโยชน์มากกว่านี้สิ สุ่มกาชาอีกแล้ว ไก่เกิดได้น่า แต่มันออกจากคอกไปแล้ว สวัสดีแกะ เดี๋ยวผมขอเก็บของแป๊บหนึ่งทุกคน เดี๋ยวผมกลับมา โอเคทุกคน เดี๋ยวผมมีเรื่องอะไรจะ บอกทุกคนหลังจากที่ผมสังเกตมานานใช่ไหม ก็คือรู้สึกว่าคลิปแบบเกม Roblox เนี่ยจะเป็น คลิปที่แบบมียอดวิวน้อยมากทุกคน ไม่ใช่คลิป Roblox กับคลิป Free Fire ด้วย คือ แล้วคลิป Free Fire ก็คือเป็นคลิปเป็นFree Fire อ่ะ เป็นเกมแรกในช่องผมที่ ผมถ่ายใช่ไหม แล้วก็ผมโอ้ย แล้วผมก็ไม่ทำแล้ว เพราะว่าผมไม่สามารถกดอัดได้เพราะว่าแอปมันเด้งผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะอะไรจิ้งหรีดมันกลับมาร้องอีกแล้วทุกคน เห็นไหมตอนที่ผมแบบตัดภาพมันแบบเงียบมากอะทุกคน มันกลับมาร้องอีกแล้วอะ คือเนี่ย คือยอดวิวผมตกใช่ไหม ใช่ Roblox เนี่ยผมจะไม่รู้ช่องผมมีคลิป Roblox กี่คลิป ไม่รู้ว่าแต่ยอดวิวมันค่อนข้างน้อยทุกคน คือถ้าเทียบกันเนี่ยผมว่า Minecraft อะยอดวิวเยอะกว่า Roblox เขาทุกคน เพราะว่าผมทำ Minecraft มานานแล้วชื่อช่องผมก็เป็นชื่อ ว่า Focus250 แล้วก็ Minecraft ทุกคนใช่ ชื่อข้างหลังผมมันขึ้นต้นด้วย ลงท้ายด้วยคำว่า Minecraft ก็คือ อ๋อซอมบี้นะแป๊บเดียวโอ้ยไม่ใช่ซอมบี้นะซอมบี้เทเลไซแป๊บเดียวทุกคนขอตีมันก่อนแล้วค่อยพูดต่อ ได้ไหมได้ไหม โอเคทุกคน สิ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือ ทุกคลิปเนี่ยคือผมตั้งใจทำมากถึงจะดูว่าผมพูดเบาหรือว่าตัดต่อไม่ค่อยดีแต่ผมก็ตั้งใจที่สุดแล้วที่ผมทำได้ทุกคนแล้วผมว่า จะพยายามทำให้ดีที่สุดจะเช้าอย่างโอเค จะทำให้มันดีที่สุดทุกคนเช่น คลิป Roblox map Pet Simulator X เนี่ย คือผมแบบโอ้โหฟาร์มแบบ เดี๋ยวได้อ่านอยู่ไหม อ๋อ คือแบบฟาร์มแบบหนักมากทุกคนกว่าจะแบบไปแต่ละโลกได้โดยเฉพาะ hardcore เนี่ยคือแบบ ฟาร์มหนักมากนั่นก็คือผลที่ผมแทบไม่ได้มาเล่น Minecraft เนื่องจากผมไปฟาร์ม Pet Simulator Hardcore ทุกคน แล้วผมคิดว่าผมจะรีบไปให้ถึงแบบ โลก Tech World ให้เร็วที่สุดแล้วก็มาทำคลิปนะทุกคน Pet Simulator X ส่วน Red the Floppa เนี่ยผมก็ตั้งใจทำมากทุกคน ผมก็ตั้งใจทำมากทุกคนโอ้แกะ น่ะของเดิมอีกแล้วอ่ะทุกคน เขาให้ของเดิมเรามา โอเคทุกคนเมื่อกี้พื้นที่มันเต็มทำให้แอปเลิกถ่ายไปทุกคนไปแล้วที่แบบเหมาะเจาะกันมากคือ ผมก็พยายามเคลียร์พื้นที่ก่อนจะทำคลิปแล้วนะมันก็ยังแบบเต็มอีกเหรอ โอ้ my god ผมพูดถึงไหนนะลืมเลย โอเคพูดถึงเลเวลฟอปป้าโอเคและอีกแบบหนึ่งที่ผมก็พยายามเหมือนกันก็คือ Five Nights Friday ผมมั้ง ผมน่าจะพูดชื่อถูกมั้ง ผมก็พยายามกดในท่อนที่ผมกดได้แต่ถ้าท่อนไหนกดไม่ได้แล้วต้อง ฮัลโหล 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 ฮัลโหลปกติไหม เกิดอย่างขึ้น ฮัลโหล เอาทุกคนปัญหามาแล้ว เกิดอะไรขึ้น <laughs> มันบั๊ก ตกใจคิดว่าจะเล่นแบบนี้ต่อไม่ได้ซะแล้ว ตกใจเลยเมื่อกี้ หัวใจตกไปถึงตะตุ่ม คิดว่าจะเล่น คิดว่าซีรีส์ต้องจบกันเพียงเท่านี้แล้ว โอเค โอเค มันยังไปต่อได้ มันแค่บั๊กใช่ไหม ใช่ มันแค่บั๊ก เนี่ยผม Five Nights Freddy's ผมพยายามกดในท่อนที่แบบ ผมสามารถกดได้ แต่ท่อนไหนผมกดไม่ได้ ผมจะบอกผู้ชมว่าขอมั่วนะ โอ้ เลข เกาะมาเพชรเอามาทำอะไรครับท่าน ก็ดีกว่าไม่มีอะเนาะ เขาให้อะไรมาก็ต้องใช้เกิดประโยชน์เนี่ย เขาให้แบบหีบสมบัติมาเยอะกันเยอะมากทุกคน เฟสเนี้ย RV ผมก็พยายามปรับนะ ปัจจุบันเนี่ย ผมยังไม่ทำงานใช่ไหม เกือบได้เล่นผมแล้วไม่ล่ะ เปลี่ยนเฟสแล้ว โอ้ เปลี่ยนเฟสแล้วเหรอ <laughs> เกือบไม่เล่นผมแล้วไม่ล่ะ ดีนะที่อันนั้นน่ะ มันเกิดมาอยู่ตรงนั้น คิดยังไงดี ไอเทมนั้นอยู่มาก่อน ไอ TNT นั้นถ้ามันแบบโดนมาหลังนี่ตุ้ม กูก็คันช์ แน่นอนไม่รู้ว่าน้ำจะช่วยเปล่า เอ๊ะ อะเดะ เดะ โอเคทุกคนพูดต่อ RV เนี่ยผมก็พยายามทุกคน ปัจจุบันผมพยายามอัดคลิปเกม RV แต่แอปมันเด้งอะ พยายาม10รอบก็ เด้ง10รอบจนผมท้อทุกคนจนเลิกอัดอะ คือผมไม่อยากอัดในรูปแบบนั้นอะ รูปแบบแบบ อันนั้นอะ ดูประวัติการเล่นย้อนหลังอะทุกคนใช่ไหม มันจะมีแบบประวัติการเล่นย้อนหลัง RV ใน RV ผมอะไม่อยากทำแบบนั้นเพราะมันจะไม่สนุกไงทุกคน อยากอัดในตัวเกมแต่ในตัวเกมมันเด้งอะทุกคน แล้วมันทำให้แบบ หน้าจอผมบั๊กเนี่ยมันทิ้งเลข3ไว้ตรงเนี้ย แล้วทำให้ผมอะต้องเล่นคาเลข3แบบโอ้สุดยอดมากแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลย แล้วก็ รู้สึกว่าคลิปแรก Minecraft ของผมอะ จะเป็น Minecraft ของผมน่าจะคลิปแรกน่าจะอยู่เป็นปีแล้วแหละ ตอนนี้ยังตัดต่อไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นอะไรเลย คือได้แต่ลงคลิปกับตั้งชื่อคลิป คำอธิบายก็แทบจะไม่ได้เขียนทุกคนแบบ ไม่รู้อะไรเลยตอนนั้นอะ คลิปแรกก็ทำปกคลิป ยังไม่รู้เลยทำยังไง ตัดคลิปก็ยังไม่รู้เลยทำยังไงทุกคน รู้สึกว่าคลิปแรกที่ผมสามารถทำปกคลิปได้ น่าจะเป็น คลิปไหนอะ ผมลืม ใช่ผมลืม แต่ผมก็พยายามทำทุกคลิปนะทุกคนถึงคลิปจะออกมาแบบการตัดต่อไม่ค่อยดีแบบนี้เสียงพูดผมเบาอ่ะ ใช่เพราะว่าตอนนี้ผมก็ ตอนพูดก็ไม่ได้อยู่ใกล้โทรศัพท์เสียงพูด ฝนตกมาแล้วเสียงพูดผมจะเบาการตัดต่อจะไม่ค่อยดีหรือว่าการทำปกคลิปเขียนชื่อคลิปจะไม่ค่อยดีแต่ผมก็พยายามทำคลิป พยายามทำคลิปทุกคลิปทุกคนแบบพยายามมากทุกคนในการทำคลิป โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็เปลี่ยนเฟสไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคน เป็นเฟสอะไรอ่ะ เดี๋ยวดูมันชัดๆอีกทีหนึ่งดิ เหมือนเป็นไม้จากป่า jungle ใบไม้จากป่า jungle นี่คือเฟสป่า jungle ทุกคน จากการเดาและสันนิษฐานของผมนะทุกคน และเราก็เกือบจะแบบ ตุยเย่ไปแล้วถ้า TNT นี้ทำงาน โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ครับก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับและอย่าลืมกดแชร์ถ้าอยากให้ทุกคนถ้าอยากให้เพื่อนของคุณเห็นคลิปของผมนะครับ แล้วอย่าลืมกด Subscribe สำหรับคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe หรือว่ากดติดตามมาแหละครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะทุกคนให้ผมมีกำลังใจนะครับทำคลิปต่อไปและทำให้ ช่องผมเดินทางไปถึง เท่าไหร่ดี1 ล้านไหมโอ้โหหวังสูงเกินไปอันนี้คือแบบไม่งั้นหวัง อันนี้ก็คือปัจจุบันนี้ก็ผู้ติดตามปัจจุบันสำหรับคลิปนี้ทุกคนผู้ติดตามปัจจุบันตอนนี้ก็ประมาณสัก309ไม่งั้นก็ กดไลค์นะครับกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปและอย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อเดินทางไปถึง400 ซับให้ทุกคนผมหวังว่าปีนี้ผมอยากให้ถึงประมาณผมว่าปีนี้ 1,000 ผู้ติดตามไม่น่าจะทันแล้วผมอยากให้ถึงประมาณ500ผู้ติดตามพอผมอยากให้ถึง500ผู้ติดตามมันจะได้แบบ ครบรอบ2ปีอย่างไงทุกคนในช่องผมนะ โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย